โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผมเป็นกิจกรรมหมัดสปิริตนะครับผมมังกรเนาะก็ กิจกรรมนี้นะผมจะมาแบบไหนแล้วก็จะหมดสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับผม
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab?
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน Free Fire กันอีกแล้วนะผมซึ่งวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผมก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมก็จะไปดูนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยละกันนะทุกคนโอเคงั้นไปดูกันครับทุกคน <coughs> ก็เนี้ยผมเป็นกิจกรรมนี่เลยครับผมเติมรับโบนัสเพชรนะครับทุกคนก็ นี่นะครับผมก็จะเป็น1เพชรนะผมก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นไอ้มัน คือเติมครบ1เพชรก็ได้กล่องแรนดอมนะครับผม ก็ทั้งหมดก็ได้กี่กล่องอ่ะ1 2 3 4 5 5กล่องนะทุกคน5กล่องนะผมก็ เติมครบ 900เพชรนะครับผมก็จะได้5กล่องเลยนะครับผมก็ในกล่องนี้ก็สูงสุดก็จะเป็น 7,777 เพชรนะครับทุกคน ก็เฮ้ยพี่ว่าก็คุ้มนะเอาจริงนะ คุ้มนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมกิจกรรม นี่ครับผมเป็นกิจกรรมหมัดสปิริต มังกรนะครับผมก็กิจกรรมนี้จัดมาตั้งแต่วันที่3กุมภาพันธ์ไม่ใช่กุมภาพันธ์ดิ3กรกฎาคมถึง4กรกฎาคมสิงหาคมนะครับผมก็อยู่เป็นเดือนนะครับทุกคนก็ ไปดูกันครับผมว่าจะหมดสักกี่เพชรครับผม ก็จะมาในรูปแบบนะผมกล่องกาชา3เหรียญนั่นเองนะครับผมก็โอ้ยพี่ว่ามันสวยนะทุกคน มันเท่อยู่นะเอาจริงอ่ะเอาจริงอ่ะเท่อยู่นะครับทุกคน <coughs> ก็นะครับผมก็จะมีอันนี้เลยนะครับผมกาชา นี่ฮะ มีเคียวด้วยนะครับผม เคียว เอาไว้เกี่ยวข้าวนะทุกคน อันนี้ก็จะมีเคียวเหมือนกันนะครับทุกคน อันแรกนะผมจะได้เป็นแบนเนอร์สปิริตมังกรนะครับผมอันที่2จะเป็นเคียวนะครับผมอันที่3ก็จะเป็นนี่ครับผมเป็นหมัดนะครับผม สวยนะครับผมมา33วันเลยอะทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับผม1ครั้ง19เพชรนะครับผม10ครั้ง179เพชรก็มาดูกันดีกว่าครับผมว่าพี่จะหมดสักกี่เพชรนะครับผมพี่จะกินเกลือหรือเปล่านะครับผมไป ขออนุญาตกดเลยละกันนะทุกคน 4,096 เพชรจะพอเปล่านะครับไป โอเคเกลือนะครับผมครั้งแรกเกาเกลือไปแล้ว อันที่2ครับผมมาหรือเปล่าครับผม โอ้โห 2ครั้งไม่มาเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย มีสิทธิ์เกลือนะเนี่ย เฮ้ย เอาจริงดิ คือไม่ลงไม่ล่อเลยเหรอทุกคนเอาจริง นะครับ โอเคมาแล้วครับผม1อันนะครับผม นี่ฮะเยส1อันนะครับผมขออนุญาตย่อยนะครับผมขออนุญาตย่อยสลายนะครับผม สลายเป็น อ้าวอะไรเนี่ย อ๋อ ปึ้ง อ๋อหออ๋อหอ ขออนุญาตย่อยสลายนะครับผม เฮ้บ นี่ เป็นไง เป็นไงทุกคน ก็เรียนะครับผม ย่อยสิ เฮ้บไม่มา เอาย่อยอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคไม่มาครับผมไป179โอ้โห ไปแล้วครับผมตอนนี้หมดไป 1,000 เพชรแล้วนะครับผม ยังไม่มาเลยครับผม อันที่2ครับผม ยังไงทุกคน โอ้โห 4,000 เพชรจะพอหรือเปล่าแค่นั้น เกลือน่าดูเลยครับ มาแล้วอันที่2ครับผม มาฮะ 4,000 เพชรจะพอหรือเปล่านะครับผมจะพอไหม จะพอไหมนะครับผม ไปฮะ เอ๊บไม่มาว่ะทุกคน ไม่มาฮะจังหวะนี้ ยังไงครับผมไป กดต่อ กดต่อไม่รอแล้วนะครับผมจังหวะนี้โอ้ย ยังไงครับ ปึ๊บ ไม่มาครับผมจังหวะนี้ฮะ ไม่มานะครับผมไป ปึ๊บไม่มาอีกแล้วนะครับผม ขอย่อยดีกว่าขอย่อยดีกว่านะครับผม ย่อยสักหน่อยนะครับผม นี่ฮะ ปึ๊บ ตอนนี้หมดไปประมาณ 2,000 เพชรแล้วนะครับผมยังไม่มาเลยฮะ ย่อย2อัน โอ้โห คือย่อยไม่ได้เลยเหรอเฮ้บ จะ 2,000 กว่าเพชรแล้วนะคน ขอย่อยสักหน่อยครับจังหวะนี้ ไม่มาฮะ เอาไว้ทุกคน ยังไงครับ ก็ไม่มาอยู่ดีครับผมจังหวะนี้ เอ๊บ ไม่มาครับผม ไป โอ้โห 2,600 เพชรแล้วนะทุกคน ไปครับ โหกิจกรรมเดียว โห ยังไงครับจะมาไหม ไม่มาเลยว่ะทุกคน โอ้โห พอไหมครับเนี่ย คือ3อันจริงอะแต่ว่ามาแบบ คือแบบโคตรเกลือ คือ3อันจริงเว้ยแต่มันเกลือเว้ยทุกคน สู้มา4อันแต่มันไม่เกลือดีกว่านะทุกคนพี่ว่า ไปทุกคน ไปกันต่อ โอ้โห ไปกันต่อครับผมจังหวะนี้ โอ้โหทุกคน ขออนุญาตนะครับผม หมุนไปอีก ขออนุญาตย่อยไปก่อนแล้วกันนะทุกคน โอ้โห มาแล้วทุกคน มาแล้ว เฮ้ยโคตรเกลือทุกคน ขออนุญาตนะครับผมเกลือโคตรๆนะครับ โอ้ย นี่นาย แบนเนอร์ ใช้เลยนะครับแบนเนอร์โคตรแพง นะครับ โอเคนี่ก็ได้มาแล้วทุกคนเป็นไงมาสปิริตมังกรนะครับผมโคตรเท่ครับทุกคน โอเคเท่จริงๆ แต่ก็เกลือสุดๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมโอ้ย เกลือจัดๆนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ลบ337นะครับ หมดไป 3,759 เพชรครับผมแค่นั้นแหละนะครับ 3,700 นะครับผมแค่นั้นทุกคน โทก้อนนะ กดสัก2ทีครับโทก้อนนะจังหวะนี้ ขออนุญาตนะครับโทก้อน โทก้อนพี่ก็ยังไม่ได้นะครับผมแค่นั้นนะครับขาดอีก30อันนะครับ <laughs> โอเคค่อยๆเติมไปก็ได้นะครับผมขออนุญาตรับก่อนละกันนะครับทุกคน โอเคนะครับผมไปใส่ก่อนนี่ครับผมดูว่ามันเท่ไหน ขนาดไหนขนาดไหนนะครับผมพี่ว่ามันเท่อยู่นะทุกคนไอ้หมัดอันเนี้ย นี่ครับทุกคนหมัดเท่ครับผม หมัดเท่ทุกคน ดูดิ เวลาต่อยอ่ะมันเป็นมังกรนะทุกคนดูดิ เสร็จเอาเรื่องเนี่ยครับผม 3,759 เพชรครับผม หมดกันกี่เพชรคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมทุกคนโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่า เอาไหมนะครับผมเอาหรือเปล่านะครับผม จัดกันหรือเปล่านะครับโอเคบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ